Sometimes I get a good feeling, yeah.
ขอพูดรวมเลยแล้วกัน
ค่ะ
บุ๊คโกะนะครับตักอาหารประเภทเส้นมา3อย่างจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาหารจานหลักแบบนี้นะครับส่วนประกอบหลักเลยที่อยากให้นึกถึงคือแป้งจะเห็นว่าเนื้อสัตว์ที่บุ๊คโกะเลือกมาเนี่ยนะมันเป็นส่วนน้อยของจานเท่านั้นเองครับ
อือฮึ
เราควรเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเพียงพอแล้วอันนึงที่ง่ายมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ค่ะ
อาหารไทยเราเนี่ยปรับง่าย เพราะว่าเราสามารถทำเป็นเกาเหลาได้นี่
โอ้ยเกาเหลาปลาแซลมอน
ร้อนๆน่ารับประทานแล้วเนื้อปลานี่ขอมาแบบเป็นชิ้นแบบพิเศษด้วยนะ
เป็นชิ้นๆ อ๋อนี่ก็ทานได้ไม่อ้วนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เพื่อนบุ๊คโกะเนี่ยบอกบุ๊คโกะว่าเวลาที่บุ๊คโกะเนี่ยอยากจะลดความอ้วนก็ให้ไปกินยำวุ้นเส้นกับแกงส้มสิอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าคะบุ๊คโกะทานบ่อยมากไม่เห็นจะลดตรงไหนเลยอ่ะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ บางอย่างเป็นการเลือกที่ผิดเนี่ยก็ส่งผลที่เลวร้ายมากๆเลยเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างกรณีของยำวุ้นเส้น
อือฮะ
เป็นยำคนก็จะรู้สึกว่าเป็นยำแหละต้องผอมแน่เลยใช่ไหมครับเพราะว่าไม่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบ
ค่ะ อือฮึ ใช่
แต่ลืมว่าวุ้นเส้นเนี่ยนะครับถึงแม้จะทำจากแป้งถั่วเขียว
ค่ะ
คนมักจะเข้าใจผิดว่าแป้งถั่วเขียวก็คือเป็นโปรตีนแล้วกันเป็นถั่วใช่ไหม
อ้าว
จริงๆไม่ใช่นะแป้งถั่วเขียวก็เป็นแป้งอยู่ดีเพราะฉะนั้น
จริงเหรอคะพี่หมอโอ๊ค
การทานยำวุ้นเส้นก็คือการทานแป้งเข้าไปถามว่าทานได้ไหมทานได้แต่การทานเป็นอาหารหลักนะครับโดยไม่ทานอย่างอื่นเลยก็เหมือนกับเราได้รับแต่แป้งไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นระดับน้ำตาลก็จะพุ่งขึ้นแล้วตกลงอย่างรวดเร็วก็จะหิวก็จะโหยตลอดทั้งวันครับ
อือฮะ อ๋อ
จริงๆแกงส้มก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะครบถ้วนเหมือนกันเพราะมีผักด้วยมีโปรตีนด้วยมีสมุนไพรเยอะ
ค่ะ อือฮึ
ทานแล้วก็รู้สึกดีด้วยดีต่อสุขภาพด้วยนะครับแต่ก็ระวังเรื่องเครื่องปรุงรสด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเค็มจัดเกินไปนะครับหรือถ้าเป็นกรณีที่ใส่พวกไข่ปลาอะไรก็จะไม่เหมาะสมต่อสุขภาพเท่าไหร่นะ
ค่ะ อ๋อ ก็ใช่ไง บุ๊คโกะชอบกินแบบแกงส้มไข่ปลาริวกิว
โอ้โหนะอันนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าตัวหนักตัวหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับลองดูเลยแล้วกันว่ารวมๆวันนี้เนี่ยนะครับเชื่อเลยว่าอิ่มแน่นอน
อ้วนเลย อิ่ม
นะเมื่อสักครู่นี้เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยอาหารมีสีสันจากธรรมชาติมากขึ้นนะครับเป็นอาหารที่ปรุงแต่งน้อยลงนะครับมีความสดมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ค่ะ โอ้จริงด้วยอ่ะ
สิ่งเหล่านี้คือคุณค่าของอาหารตามธรรมชาติเนี่ยยังคงอยู่นะครับ
ค่ะ
การที่เราทานเข้าไปเนี่ย นอกจากจะได้พลังงานแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้มันมากเกินไปนัก แต่ก็ยังมีสารอาหารอื่นๆครบถ้วนสามารถเลือกอาหารสุขภาพได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน นะครับจะไปทานบุฟเฟ่ต์จะไปทานร้านอาหารต่างๆเลือกได้นะครับ
ตายละ ลืมมา ค่ะ บุ๊คโกะจะสัญญากับพี่หมอโอ๊คเลยนะคะแล้วก็แฟนๆรายการแล้วว่าครั้งหน้ามาเราต้องหัวจรดเท้าเนี่ย
ครับ
เลิศเลอกว่านี้แน่นอนเลยค่ะ
โอ้โหสัญญาแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอชมรูปร่างใหม่ของเธอกันละกันนะครับแต่ตอนนี้ครับบุ๊คโกะครับได้ยินมาว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจรัดตัวมากๆต้องกลับไปจัดรายการแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับฝากนิดนึงครับ
สัญญาค่ะ ค่ะ ต้องรีบกลับไปจัดรายการค่ะใช่ ตอนนี้ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ 94 EFM นะคะตอนนี้จัดแฉยันเย็น
ครับผม โอ้
4 โมงถึง 6 โมงเย็นทุกวันจันทร์อังคารนะติดตามเลย
ครับ
นะรับรองว่าแซ่บรวดเร็วทันเหตุการณ์กับแฉยันเย็นกับบุ๊คโกะ
ครับ รับรองว่าข่าวนี้อัปเดตรวดเร็วมากแต่ตอนนี้คงต้องรีบแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับขอบคุณบุ๊คโกะมากนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
แน่นอน ต้องรีบไปแล้วค่ะพี่หมอค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ พี่มาไซรอก่อนค่ะพี่มาไซ
โอ้โหแน่นอนนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราก็ยินดีที่จะเปิดรับนะครับทุกคำถามนะครับจากทุกสื่อเลยนะครับที่เป็นโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับที่ www.facebook.com/drsmithtv นะครับหรือจะเป็นทาง Twitter ก็ได้ครับที่ @drsmithtv ครับแหมคำถามนี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าโดนใจหลายๆคนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบบางคนเนี่ยมีเวลาพักกลางวันแค่15หรือ20นาทีเท่านั้นเองนะครับทางออกหนึ่งของการรับประทานก็คือการรับประทานอาหารประเภทจานด่วนต่างๆที่เราเรียกสั้นๆว่าฟาสต์ฟู้ดนั่นเองนะครับอาหารประเภทนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทีเดียวครับ ถ้าหากเราเลือกได้ถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็สามารถเลือกอาหารที่พอจะเป็นอาหารสุขภาพได้บ้างจากเมนูของร้านอาหารจานด่วนได้เหมือนกันเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูครับสมมุติว่าเป็นการรับประทานแฮมเบอร์เกอร์นะครับชนิดที่มีเนื้อ2ชั้นแบบนี้นะครับบวกด้วยเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็มีน้ำอัดลมด้วยอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับบางคนก็จะหันไปทานนะครับเช่นเป็นเบอร์เกอร์ที่เป็นเนื้อปลานะครับเพราะรู้สึกว่าเนื้อปลาก็จะเป็นเนื้อที่มีไขมันต่ำกว่าน่าจะมีแคลอรี่น้อยกว่านะครับแต่ระวังนะครับมีตัวหลอกอยู่ในเมนูเหมือนกันครับปลามักจะมาคู่กับเนยแข็งนะครับเพื่อให้รสชาติเนี่ยแหมมันมีความมันความเค็มมากขึ้นนะครับแล้วก็มากับซอสที่เป็นทาท่าซอสนะครับหรือว่าซอสครีมเพราะฉะนั้นเบอร์เกอร์ปลา2ชั้นเนี่ยบางทีเนี่ยแคลอรี่อาจจะขึ้นไปถึง600หรือว่า700แคลอรี่ได้เลยเหมือนกันต้องระวังเช่นเดียวกันครับ ทางเลือกที่ผมจะเสนอนะครับในการที่จะไปทานอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดนะครับลองอย่างนี้ครับ เครื่องเคียงนะครับลองเปลี่ยนจากเฟรนช์ฟรายให้เป็นสลัดนะครับยิ่งได้เป็นสลัดน้ำใสเช่นน้ำสลัดที่ทำจากงานะครับแล้วก็มีน้ำใสๆนะครับมีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูเนี่ยนอกจากอร่อยแล้วนะครับแคลอรี่น้อยแล้วเลยได้แคลเซียมจากงาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับ ส่วนเนื้อสัตว์นะครับลองเลือกเป็นนะครับนักเก็ตนะครับหรือว่าเป็นไก่นะครับถ้ามีย่างเลือกย่างนะครับแต่กรณีที่ไม่มีจริงๆเป็นนักเก็ตแบบทอดแบบนี้ก็ยังดีนะครับสำหรับจานนี้นะครับผมลองคิดคำนวณดูแล้วนะครับนักเก็ตโดยรวมนะครับประมาณ6ชิ้นนะครับแคลอรี่จะอยู่ที่ประมาณ100กว่าแคลอรี่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรวมแล้วนะครับยังไงก็ไม่เกิน300แคลอรี่เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอาหารที่โอกาสที่จะอ้วนเนี่ยค่อนข้างจะยากครับแถมไม่ได้วิตามินจากผักสดๆอีกด้วยนะครับ ทานนะครับคู่กับน้ำเปล่านะครับหรือถ้าใครนะครับต้องการพลังงานเป็นพิเศษทานน้ำผลไม้สักนิดหนึ่งก็ได้เหมือนกันแต่ข้อควรระวังครับน้ำผลไม้เนี่ยบางคนรู้สึกว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพนะครับต้องระวังน้ำตาลด้วยนะครับเพราะว่าจำนวนน้ำตาลในน้ำผลไม้เนี่ยจริงๆก็สูสีกับน้ำอัดลมเลยทีเดียวครับถ้าทานเป็นประจำแทนน้ำเปล่าเนี่ยคงไม่ดีแน่ๆแต่ถ้าทานสักแก้วหนึ่งหรือว่า2แก้วต่อวันนะครับก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้รับวิตามินเพิ่มที่ดีครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับคงได้รับสาระความรู้มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานครับผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับไม่ว่ากระแสสังคมจะเป็นยังไงนะครับปัจจุบันจะมีการตลาดการกระตุ้นให้คนเราบริโภคจนเกินพอดียังไงก็ตามหากเรามีความเข้าใจและมีสตินะครับอาหารสุขภาพอยู่รอบตัวเราจริงๆครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนมีเวลาน้อยขนาดไหนร้านอาหารจะแพงหรือถูกเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีให้กับร่างกายเราเองได้ถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องและมีสติในการเลือกตลอดเวลาครับพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ครับ 16:55 น.ถึง 17:20 น.อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับสวัสดีครับ
Dr. Smith.